ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เหรียญนะครับ วัตถุมงคลเหรียญเหนือดวงนะครับ ฉลอง เลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณนะครับ ที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะครับ พุทธาภิเษกนะครับ วันที่ ยี่สิบ ข้ามคืนจนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาถึงศูนย์จองพระใหม่ช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับ ของอาจารย์ป้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขออนุโมทนาบุญนะครับ กับผู้ที่ร่วมจองทุกท่านนะครับ ยอดรอบนี้ก็ประมาณแสนห้านะครับ ที่ร่วมจองร่วมทำบุญกับอาจารย์ป้อมในรอบนี้นะครับ ก็ขอให้ผลบุญครั้งนี้ส่งผลให้กับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดประตูมหาสมบัติให้มีทรัพย์มากมายเพื่อจะได้นำไปสร้างทานบารมีตลอดกาลและนานเทอญสาธุครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ตอนนี้นะครับวัตถุมงคลมาถึงแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับเนี่ยไล่ตั้งแต่ อันนี้รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ก็มาแล้วนะครับ ยังไม่กำลังจัดนะครับวันนี้นะครับ ส่วนรายการที่แปด รายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเป็นเนื้ออะไรเนาะ อ๋อรายการที่แปดนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลขแปดนะครับ แล้วก็เป็นกล่องสีแดงนะครับ ส่วนรายการที่เก้านะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ มีเลขเก้านะครับ เป็นกล่องสีส้มนะครับ แล้วก็อ๋อลืมบอกรายการที่สิบนะครับ เป็นเลขสิบนะครับ กล่องสีขาวนะครับ อันนี้แจ้งก่อนนะครับเผื่อใครสงสัยสอบถามนะครับ ดูกล่องก่อน นะครับ ส่วนรายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ อ่ารายการที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นกล่องสีแดงนะครับ บางกล่องก็จะมีเขียน สาม เค นะครับ แต่บางกล่องก็ไม่มีเขียนนะครับ มีเลขเจ็ดนะครับ ติดด้านหน้านะครับ นี่นะครับ บางกล่อง นะครับ อันนี้รายการสามกษัตริย์นะครับ สามกษัตริย์หลังสีเงินนะครับ ส่วนรายการเนื้อเงินนะครับ รายการเนื้อเงิน นะครับ เป็นกล่องกำมะหยี่สีเขียวนี้นะครับ เป็นกล่องกำมะหยี่สีเขียวนะครับ เลขหกนะครับ เป็นกล่องกำมะหยี่สีเขียวเลขหกนะครับ ส่วนรายการเนื้อ เงินลงยาแดงนะครับ จะเป็นกล่องหมายเลขห้า นะครับ เป็นกล่องหมายเลขห้า นะครับ ส่วนชุดหมายเลขสี่นะครับ ชุดกรรมการเล็กเนี่ยนะฮะตัวอย่างให้ก่อนนะครับ อ่านะครับ ชุดกรรมการเล็กนะครับ ก็จะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ เป็นกล่องอย่างนี้นะครับ มีเทปคาดแล้วก็มีเลขสี่อยู่ตรงนี้นะครับ กรรมการเล็ก กรรมการเล็กมีอะไรบ้าง มี สี่เหรียญนะครับ มีเนื้อเงินลงยาเขียวสามกษัตริย์ พื้นหลังสีทอง พื้นหลังเงินแล้วก็พื้นหลังสีนาคนะครับ อ่าก็มีผู้ร่วมบุญมานะครับ ส่วนรายการที่สามเนื้อเงินหน้ากากทองคำรายการที่สาม นี่นะครับ เป็นกล่องสีน้ำเงินแบบนี้ นะครับ รายการที่สามส่วนชุด ส่วนรายการที่สองนะครับ ชุดกรรมการใหญ่นะครับ ไม่มีท่านใดจองกับผมนะครับ ก็จะมีส่วนเนื้อทองคำก็ไม่มีท่านใดจองนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับที่สั่งจองไว้นะครับ มีครบทุกเนื้อนะครับ ครับก็ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้นะครับอ่ะมาคุยต่อนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมข่าวนะครับ พอดีแฟนถามนะครับ ลืมข่าวอ่ะนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ที่ยังสงสัยนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างเนื่องในโอกาสอะไรใครจัดสร้าง อ่ามีคำถามนะครับ ถามผม รุ่นนี้นะครับ วัดจัดสร้างโดยตรงนะครับ วัดจัดสร้างนะครับ เวลาโอนนะครับ ส่งยอดนะครับ ผมก็จะโอนเข้ากับบัญชีวัดนะครับ ก็จะมีหลักฐานการโอนอยู่เป็นรอบเป็นรอบ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนะครับ เหนือดวงเลื่อน ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพระครูธรรมาคุณาธรนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ พูดง่ายๆว่าเกจินะครับ หลากหลายมากนะครับ ที่เข้ามาร่วมพิธีนะครับ นั่งปรกอธิษฐานจิตและพุทธาภิเษกนะครับ มีบวชชีพราหมณ์อีกนะครับ เต็มวัดนะครับ สวดอิติปิโสข้ามคืนอ่านะครับ จนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ อ่าต่อนะครับ หลายท่านสงสัยนะครับ เอออาจารย์ป้อม ไม่ทันจองทำไง ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะนะครับ เปิดจองยี่ เปิดจองตั้งแต่มีนานะครับ หนึ่งมีนานะครับ จนถึงสามสิบ เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งกุมภานะครับ ถึงสามสิบมีนานะครับ อันนี้เขาเปิดจองสองเดือนนะนะครับ หลายท่านไม่ทันจองนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ต้องบูชาในราคาบวกไปนะครับ คุยตาม วงจรพระนะครับ ต้องว่าอย่างนี้ ส่วนมีเนื้อไหนเหลือให้บูชาบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมขอ จัดแพ็คพระนะครับ ทั้งหมดที่มีผู้มีจิตศรัทธานะครับ อาจองไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ส่วนเหลือแล้วจะ เหลือให้บูชานะครับ เดี๋ยวจะมาโพสต์คลิปใน YouTube เพิ่มว่าเหลือเนื้ออะไรบ้างนะครับ ให้บูชาเท่าไหร่ อ่านะครับ เดี๋ยวจะรีบแพ็คพระต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าบูชานะครับ วัตถุมงคลกับผมนะครับ อาจารย์ป้อมนะครับ ผมอยู่อากาศอำนวยสกลนครนะครับ รับประกันเลยว่าได้รับพระแน่นอนนะครับ ไม่มีหนีอะไรนะ เขาบอกว่าบางไม่มียอดลมอ่าเพราะว่าคำนี้รู้สึกจะคุ้นๆอยู่นะครับ เคยได้ยินมาบอก ไม่มียอดลมนะครับ ผมมีตัวตนมีที่อยู่แหล่งชัดเจนนะครับ หน้าตาก็อย่างนี้ แจ้งข่าวอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับเพจนะครับ Facebook นะครับ ผมก็จะมีศูนย์จองพระใหม่ช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับ เพจวัตถุมงคลหลวงปู่ศูนย์นะครับ จันทโนนะครับ ช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับ ที่รับจองหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับ ทักหา ไอ ดี ไลน์ ได้ ถ้าท่านใดนะครับ ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันทางไลน์นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ ประเด็นสำคัญนะครับ ฝากบอกครับว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ มีคนเอารูปโปรไฟล์ผมนะครับ ไปทำเป็น Facebook ตัวเอง แล้วไปหลอกหลายคนนะครับ และให้บูชาพระแล้วก็มีการหลงโอนเงินไปนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่เอาไว้นะครับ ผิดว่าทำผิด แต่เน้นย้ำนะครับ ถ้าโอนเงินนะครับ บูชาพระวัตถุมงคลต่างๆนะครับ เข้าบัญชีนี้เท่านั้นคือบัญชีนะครับ ชื่อนายนิคมกุบแก้วเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นชื่ออื่นไม่ใช่แล้วนะครับ หรือถ้าสงสัยนะครับ โทรหาผมก่อนได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ผมแจ้งนะครับ ใช้ไลน์เดียวครับ ไม่ได้มีเยอะนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขออนุญาตไปแพ็คพระเพื่อส่งให้กับผู้มีจิตศรัทธาต่อก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ